ปัจจุบัน คุณธรรมจริยธรรมของคนในสังคมกำลังเสื่อมลงไปมาก เนื่องมาจากรากฐานปรัชญาความคิดและค่านิยมที่ผิดเพี้ยนไปจากหลักศีลธรรมและคุณธรรมอันดีงามของสังคม ปัญหาการศึกษาของเด็กในปัจจุบันยังขาดคุณธรรม จริยธรรม การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนให้ประสบความสำเร็จนั้น จำเป็นต้องสร้างขึ้นตั้งแต่ในวัยเยาว์ ให้เด็กและเยาวชนเกิดความตระหนักในเรื่องนี้อย่างแท้จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การพัฒนานักเรียนต้องสร้างคนดีที่มีคุณธรรม จริยธรรมควบคู่ไปด้วย นางสาวเพ็ญนภา บุญเต็ม โรงเรียนบ้านดอนทราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 1 จึงได้สร้างนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ปลูกฝังคุณธรรม ใส่ใจอัตลักษณ์ สร้างคนดีสู่โรงเรียนคุณธรรม ด้วยรูปแบบ B Square DONSAI MODEL มาใช้เพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ให้เกิดกับผู้เรียนอย่างยั่งยืน ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียนในด้านความพอเพียง ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และความมีระเบียบวินัย ในการดำเนินกิจกรรมได้มีการขับเคลื่อนทั้งในโรงเรียน วัด และชุมชน ส่งผลให้ผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีความเข้าใจและเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงพฤติกรรมที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน นวัตกรรมประกอบด้วย Big Role ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้รายงาน ร่วมประชุมวางแผนในการส่งเสริมคุณธรรม และจริยธรรมให้เกิดกับผู้เรียน Brainstorming ร่วมกันระดมสมอง ระดมความคิด การวางแผนในการปฏิบัติงาน เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ Doing Together ลงมือดำเนินงานตามแผนในการปฏิบัติงานที่ได้วางแผนไว้ทุกขั้นตอนอย่างชัดเจน เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน และปลูกจิตสำนึกเน้นในเรื่องความพอเพียง ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ และความมีระเบียบวินัย ซึ่งเป็นอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียนบ้านดอนทราย เพื่อพัฒนาตนเอง และสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขภายในโรงเรียนและชุมชน โดยผู้บริหารและคณะครูเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและพัฒนาเรียนรู้ไปพร้อมกับนักเรียน Opportunity ระหว่างการดำเนินงาน ผู้บริหารคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนทุกคนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดำเนินงาน อุปสรรค ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ โดยเน้นการสร้างเครือข่ายและการทำงานเป็นทีม Network การทำงานที่เน้นการสร้างความร่วมมือ ร่วมใจ ร่วมรับผิดชอบของผู้บริหาร คณะครู และมีการประสานขอความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสถานศึกษา Sincere ร่วมแสดงความยินดี ความภาคภูมิใจแก่คณะครูและนักเรียน โดยได้มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานแบบกัลยาณมิตร มีการให้กำลังใจ ให้คำแนะนำแก่คณะครูและนักเรียน รวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจ ชื่นชมยินดีให้กับคณะครูและผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน Assignment ผู้รายงานประเมินผลกิจกรรมต่างๆ และรายงานผลเป็นภาพรวมของโรงเรียน Interactive ผู้รายงาน ผู้บริหาร คณะครูทุกคนนำผลการประเมินกิจกรรมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อหาแนวทางแก้ไขข้อบกพร่องจากการดำเนินกิจกรรม และนำผลไปพัฒนาผู้เรียนต่อไปให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook ของโรงเรียน จากการใช้นวัตกรรมรูปแบบ B Square DONSAI MODEL ในการดำเนินงานนวัตกรรม ปลูกฝังคุณธรรมใส่ใจอัตลักษณ์ สู่โรงเรียนคุณธรรม เป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์และสามารถปฏิบัติได้จริง ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความตระหนัก มีจิตสำนึกด้านความพอเพียง ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และมีระเบียบวินัยในการทำความดี ส่งผลให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่เป็นโรงเรียนคุณธรรมในการสร้างสรรค์คนดี โรงเรียนได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย จนได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และผู้เรียน มีผลการปฏิบัติงานที่ปรากฏให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ ส่งผลให้สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับให้ผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน อย่างไรก็ตาม ความร่วมมือของทุกฝ่ายมีความสำคัญมาก ที่จะทำให้นวัตกรรมนี้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ให้ความร่วมมือ นวัตกรรมนี้จะไม่เกิดผลตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การทำให้คุณธรรมแฝงอยู่ในทุกๆกิจกรรม ยังคงอยู่ในจิตใจของนักเรียน คุณครู และชุมชนตลอดไป